ยินดีต้อนรับนะครับ ผม Hiro วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องตัวละครที่มีความแข็งแกร่งระดับต้นๆของเรื่อง Chainsaw man ได้เลยก็คือ Darkness Devil คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาสปอยมังงะเรื่อง Chainsaw man ถ้าไม่ต้องการโดนสปอยสามารถปิดคลิปนี้ไปได้ทันทีเลยนะครับ และถ้าข้อมูลไหนมีความผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ Darkness Devil หรือชื่อในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า ยามิโนะอาคุมะ โดยในภาษาญี่ปุ่นนั้น คันจิคำว่ายามิ จะมีความหมายว่าความมืด และอาคุมะที่แปลว่าปีศาจ คำนี้จึงแปลความหมายได้ว่าปีศาจแห่งความมืด ปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ หกสิบสี่ มีชื่อตอนว่า Welcome to Hell ที่แปลว่ายินดีต้อนรับสู่นรก ลักษณะ Darkness Devil นั้นมีรูปร่างลักษณะที่แปลกประหลาด ร่างของ Darkness Devil นั้นประกอบไปด้วยร่างกายของมนุษย์จำนวนมากที่ถูกเชื่อมต่อกันอย่างน่าสยดสยองผิดรูปทรง มีสองร่างคนที่ทำหน้าที่เป็นขาและอีกสี่ร่างทำหน้าที่เป็นลำตัวและแขนของมัน หน้าตาของร่างแต่ละร่างที่ประกอบตามร่างกายของมันนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คนแรกไม่มีตา จมูก และปาก คนที่สองมีตาและปากถูกเย็บด้วยเส้นด้าย คนที่สามไม่มีจมูกปากเปิดกว้าง และตาถูกเย็บด้วยด้าย คนที่สี่ไม่มีตาและมีสีหน้าที่เศร้าสร้อย หัวของมันนั้นมีหน้าตาคล้ายกับเทโรเดคทิลัส มีเขาโค้งทั้งสองฝั่ง ขยายความกันนิดนึงนะครับ เทโรแดคทิลัสเป็นอีกสกุลหนึ่งของเทโรซอร์ เป็นสัตว์ปีกหรือสัตว์เลื้อยคลานในยุคสมัยจุลศิษย์ตอนปลายนะครับ ก็รูปร่างลักษณะก็ตามรูปเลยนะครับ พลังและความสามารถ Darkness Devil นั้น ในเรื่องนี้แทบเรียกได้ว่าไร้เทียมทานและเก่งที่สุดในเรื่อง Chainsaw man เลยก็ว่าได้ เพราะเป็นจุดกำเนิดของความกลัวและไม่เคยตายมาก่อน เพราะเขาแข็งแกร่งเกินไปนั่นเองครับ ความสามารถด้านกายภาพ ความเร็วที่เหนือชั้น Darkness Devil นั้นเร็วจนแทบเรียกได้ว่าวาร์ปได้เลย และยังโจมตีด้วยความเร็วสูงได้ด้วย ตอนที่มันปรากฏตัวครั้งแรกก็สามารถเคลื่อนที่เข้ามากลางวงของพระเอกได้ โดยที่ทุกคนรวมถึงชวนซี่เองก็ยังไม่รู้สึกตัวเลย และยังสามารถฟันแขนของทุกคนในกลุ่มขาดออกมาด้วยความเร็วสูงอีกด้วย พละกำลังเหนือมนุษย์ Darkness Devil นั้นสามารถยกตัวของมนุษย์และปีศาจได้หลายคนพร้อมกันได้อย่างสบายๆ นั่นหมายความว่าพละกำลังของเจ้าสิ่งนี้นั้นไม่ธรรมดาเอาซะเลย พลังเหนือธรรมชาติ Darkness Manipulation Darkness Devil สามารถปกคลุมพื้นที่โดยรอบด้วยความมืดได้ และยังเรียกนักบินอวกาศจำนวนมากออกมาได้ด้วย ขอขยายความนิดนึงนะครับ ข้อมูลส่วนนี้ผมได้ไปสืบหามาจากชาวต่างชาติที่ตั้งทฤษฎีกัน แล้วก็เจอกับทฤษฎีอันนึงที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่านักบินอวกาศที่ปรากฏตัวขึ้นมาในตอนที่ Darkness Devil ปรากฏตัวครั้งแรก นั่นคือสัญลักษณ์แห่งอวกาศที่มืดมิด ซึ่งตรงกับความน่ากลัวของความมืด ทำให้ Darkness Devil นั้นทรงพลังเข้าไปอีก ง่ายๆก็คือนักบินอวกาศคือตัวแทนแห่งความมืดนั่นเองครับ Sword of Darkness Darkness Devil สามารถเรียกดาบที่มีระฆังที่ด้ามดาบออกมาได้ และใช้พลังจิตในการควบคุมดาบโจมตีศัตรูจากระยะไกลได้ และผู้ใดก็ตามที่โดนดาบเล่มนี้โจมตีใส่ จะเกิดอาการตกเลือดอย่างรุนแรงเมื่อระฆังดังขึ้น Death Stare จ้องเป็นตาย ถ้า Darkness Devil จ้องมองใคร ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรืออสูร มันผู้นั้นจะเกิดอาการตกเลือดอย่างหนัก อย่างต่อเนื่องจนตาย พลังพื้นฐานของปีศาจ พลังพื้นฐานของปีศาจที่ผมพูดถึงหมายถึงว่า ปีศาจของเรื่องนี้มีพลังแบบนี้เหมือนกันหมดทุกตนนะครับ Contract Creation Darkness Devil นั้นสามารถสร้างพันธสัญญาได้เหมือนปีศาจตนอื่น เราได้เห็นพันธสัญญาของ Darkness Devil เพียงครั้งเดียวเท่านั้น คือตอนที่มันทำพันธสัญญากับซานตาคลอสเพื่อแลกตัวกับ Denji ซานตาคลอสได้รับเนื้อบางส่วนของ Darkness Devil ทำให้ซานตาคลอสแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก Blood Consumption Darkness Devil สามารถดื่มเลือดเพื่อฟื้นฟูร่างกายได้ Revival Darkness Devil สามารถฟื้นคืนชีพได้หลังจากโดนฆ่า เอาละครับ นั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมพอจะสามารถหามาได้เนาะ เพราะว่า Darkness Devil ตัวนี้เนี่ย ในซีซั่นแรกในภาคแรกเนี่ย มันออกมาแค่ไม่กี่ตอนเอง แค่ออกมาไม่กี่ตอนก็โชว์เทพแล้ว แต่ว่าข้อมูลที่เรามีตอนนี้มันน้อยมากๆ ถ้ายังไงก็ฝากข้อมูลไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถถามได้เสมอเลยนะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันขอบคุณมากนะครับ ส่วนใครอยากให้ผมทำข้อมูลเกี่ยวกับตัวอะไรหรือเรื่องไหน สามารถบอกผมได้เสมอเลยนะครับ ผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็นำเสนอมาให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังกันขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย